สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวสวนยางทุกคนครับ ที่นี่ฝนตกทั้งเดือนเลยนะทุกคน กรีดได้ไม่เท่าไหร่ ก็ได้อยู่ประมาณหนึ่งถ้วย ได้อยู่ประมาณ ห้าสิบกิโลได้ละมั้ง ก็ว่าจะแกะไปขายพวกนี้ละ ช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรก็มาเดินดูสละมาแต่งกิ่งสละกัน ตอนเช้าก็กรีดไปแล้วนิดหน่อย ก็ มันก็ไม่ได้อะ ฝนมันจะลงอีกแล้วเนี่ย เมื่อคืนไม่ได้กรีดเพราะว่ากลัวว่าถ้าฝนตกกลางคืนมาโอ้โห เราจะต้องวิ่งเหนื่อยนะทุกคนนะ ก็เลยมาอัปเดตสละกัน อันนี้สละเพิ่งปลูกใหม่ประมาณ สองปีมั้ง น่าจะสองปีแล้วนะ เพราะว่าไอ้รุ่นที่ปลูกด้วยกันเนี่ย อันนี้จะแยกโซนกันฝั่งนี้ชุบ ก็เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวจะซูมให้ดู ปึ๊บ เห็นไหม เมื่อ สองปีที่แล้วเป็นยังไง วันนี้ยังเหมือนเดิม ประมาณนั้นเลยครับทุกคน ก็มาดูฝั่งนี้ก็ อยู่ใกล้ๆกันแหละ แต่ฝั่งนี้มันเหมือนโตกว่าเห็นไหม นี่ครับ อันนี้ก็ยัง บอกไม่ได้ อันนี้อยู่ประมาณร้อย ร้อยแปดสิบเซนนะ เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย แถวเนี้ย อันนี้เพิ่งปลูกใหม่ ตอนแรกก็ ก็ปลูกพร้อมกันนะ ปลูกสลับฟันปลานะทุกคนนะ ก็ปลูกไม่เป็นเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำตาม ที่เราถนัดเข้าใจเนาะ ก็ปลูกสลับฟันปลาไป ก็ต้นนี้ไม่ได้มาแต่งกิ่งนะทุกคนเป็นต้นตัวผู้ ถ้าแต่งกิ่งมันก็จะได้มีลูกมีดอกออกมานะ แต่สำคัญเลยต้นตัวเมีย ถ้าถ้าแยกเป็นนะ แยกเพศเป็นนะ แยกต้น แยกต้น มันจะดีมากเลยทุกคน อันนี้ก็เดินมาดูว่าต้นไหน นี่ครับ สองปีร้อย เท่าไหร่นะ ร้อยแปดสิบเซน ก็มี มีผลผลิตให้เราได้มาลุ้นอีกแล้วครับ อันนี้ก็เข้ามาซูมใกล้ๆ นี่ครับทุกคน เห็นไหม เนี่ยก็นี่หนึ่งช่อ โน่น โน่นอีก นี่อีก เนี่ยครับก็เพิ่งมีครับ ต้นเล็กๆเองเนี่ย สองปี เนี่ย ต้นเล็กๆ ร้อยแปดสิบเซน มี มีแหละ แต่ต้องเดาว่ามันจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย มันดูยังไม่ออกครับ เพราะว่า เพราะว่าเราไม่ใช่เซียน ถ้าเป็นเซียนบางคนเขาก็จะดูออกนะว่า เฮ้ย พอดอกออกมาปุ๊บจะรู้เลยว่าต้นตัวเมีย ออก ออกมาปุ๊บก็จะรู้เลยต้นตัวผู้นะ ตรงนี้ก็จะปลูกแบบเป็นเรียงแถวไปเลย ขออนุญาต ที่ว่ากล้องมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่บางต้นที่ปลูกมามันก็จะมี มันจะมีแขนงหลายออกมานะทุกคนเห็นไหม เนี่ยใบน้อยๆเนี่ย เราสามารถเอาไปปลูกได้ เรา เราเพาะไม่เป็นนะ เราก็เลยไม่ได้ปลูก แล้วเราก็เลย เลยตัดทิ้ง ข้อควรระวังของการทำสละ ของการมาดูเนาะ ระวังหนามระวังหนาม ระวังหนามเขาด้วย อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้ครับว่าเป็นต้นตัวผู้ตัวเมียแต่สังเกตดูว่าต้นที่มันออกมาต้นนั้นอ่ะ คือเห็นเห็นใบไหม อันนี้คือใบแรกๆมันเลยนะเราไม่ได้มาแต่งกิ่งอ่ะ อันนี้ก็ขึ้นมาใบขึ้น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 เต็มเลยออกเลย แต่ต้นนี้ก็เหมือนใกล้แล้ว แต่ต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็เริ่มแล้วทุกคนเห็นไหม อันนี้ต้นน้อยมัน เนี่ยอันนี้ก็เริ่มแล้ว กล้องอาจจะไม่เห็นนะทุกคนนะเดี๋ยวซูมก่อน นี่ไง เนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มมีแล้ว ประมาณนั้น ก็ ต้นนี้ที่ปลูกมา ก็อยู่ประมาณสองเมตรสองเมตรกว่าๆนี่ครับผลผลิตที่ได้มา คือต้นมัน ต้นลูกมันเบียดต้นแม่อันนี้อันต้นกลางนี่คือต้นแม่นะอันนี้ต้นลูกต้นลูก คือเราทำกระถางไว้แล้วเพาะเพื่อจะเอาไปปลูกไว้อีกที่หนึ่งแต่ปรากฏว่า เราไม่ได้มาดูแลเนาะ เนี่ยมันก็เลย มันก็เลยแอบ เห็นไหมมันแอบมีลูกอยู่ข้างในเนี่ยโดยที่ไม่ได้ผสมนะทุกคน นะเนี่ย อันนี้ก็ฝ่อไปแล้วเห็นไหม อันนี้ก็กำลังมีกำลังมี อันนี้ก็กำลังมีคือ สามต้นนี้ก็คือมีหมดแต่มันข้อเสียตรงที่ว่า มันอยู่ติดกันโพด ประมาณนี้ทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะไปส่งส่งแม่หาหน่อนะทุกคนเนาะต้นนี้ก็น่าจะรออีกไม่นานน่าจะมี ครับเดินไล่ดูเรื่อยๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกอย่างทุกสิ่งมันต้องมีน้ำนะทุกคน ถ้าไม่มีน้ำมันก็จบสิ้นนะ ประมาณนั้นครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า